หลักสิบล่าง2ตัวแม่นๆนะครับลาวพัฒนานะครับ สถิติเข้ามา8งวดรวดนะครับงวดที่1นะครับคำนวณได้5กับ7นะครับ2ตัวล่างออก74เข้าเลข7งวดที่2คำนวณได้4กับ6นะครับออก49เข้าเลข4งวดที่3คำนวณได้9กับ1นะครับออก16เข้าเลข1งวดที่4คำนวณได้0กับ2นะครับออก24เข้าเลข2งวดที่5คำนวณได้0กับ2นะครับออก25เข้าเลข2งวดที่6คำนวณได้3กับ5นะครับออก37เข้าเลข3งวดที่7คำนวณได้9กับ1นะครับออก12เข้าเลข1งวดที่8คำนวณได้0กับ2นะครับออก29เข้าเลข2แนวทางงวดวันศุกร์ที่7พฤศจิกายนนะครับหลักสิบล่าง2ตัวนะครับคำนวณได้7กับ9นะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่า7กับ9นะครับจะมาหลักสิบล่างหรือไม่นะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับวิธีการคำนวณก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ